สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มาดูย่าพาทำอะไร
ผักอีหลีนัว
ย่าพามาเห็นหยัง
อืมมาต้มข้าว
มาส้มเขา
ข้าวเหลืองแล้ว
เขาเพื่อนบ้าน
เกี่ยวแล้ว ห่วงเขาว่าเรือปากนก
ของเพื่อนบ้านนะคะ ดูดูข้าว
อืม
สะอ่อนห่วง เบะคือเป็นริบๆเนาะ
อืม เอาก็นกกินนี่แหละ
นกกินเหรอ
อืมเรือนกกินนี่ไม่แดงแดง
อืม
มวยห่วงมันคำนกบ่ลงโอ้ยบุงไงผม
ลึก
ภาคภาคเขาอันนี้
เขาเพิ่นงามคักเฮ็ดให้เดียวนี่เดี๋ยวลายสอบเลยนี่
อืม เขาวาน
อืม
ที่หน้าราชงานกระเหลืองด้วย ไปเขาเกี่ยวแล้ว
เขาพันหยัง
เขาโจ้
เขาโจ้
เขาสามเดือน
เอามาแต่ทางเหนือบ่นี่ โอ้ยหมากมันพี่เหลือค่ะพี่น้อง แต่เราจะเห็นชัดแค่มุมนี้นะคะ ตรงนี้ ติดกันกับหน้ายาผ้าเนี่ยค่ะ นี่ของลุงเสือก็งามเหมือนกัน หน้าลุงเสือให้ที่ติดเถียง ให้ติดเถียงค่ะ นี่งามมุมเดียว เปิกห่วงเขา ห่วงเขาก็งามเหมือนกัน งามอยู่เจเดียว ถอกเรียบร้อย ที่เหลือยังนะ
เออที่ถุงนี่อีก
ตักใส่ถ้วยนะเบะ
เอาถุง
ฝนตก
มันใส่
ขันเด้เด้ขัน อันยายเพิ่นจะกินตัวปลาว่าใหญ่ขนาดใดแล้ว
เราไปหล่อมัน
หาเอาอัน มาตักเอาหัวอาหาร โอ้ยจะมันเอาจานงามได้เดี๋ยวนี้ นี่เด้เบ้ ข้าวยังเบ็ดเนี่ย
ต้นสูงไป
ต้นมันสูงเนาะหรือมามันอยู่แจนี่มันเลยงามบ่
อืม ต้องเขาอืม
สูงกว่าเจ้าอีกอู้ห่วงมันพี่ลึก
อืม มันทำไปแก้อัน นี้ ห้องก็
จักหน่อยกับพ่อเฮ็ดข้าวเหมาเลย
เขาอีกก็สูง
คนเฮ็ดหน้ายังเบิ่งบ่ออกว่าเขายัง
บ่ มันหลายเขามันหลายขั้น
ฝนตก ยังไม่หยุด
นี่ค่ะสองไข่บ่เอา
จากน้องไม่ไหล
อยากแกงน้ำอะไรบ่
เออ
เอาตัดไปเห็น
อืมลุงเสือภาษามาเอาไปเฮ็ดน้ำไม่สมแล้ว
โอ้เป็นไงบ้าง
ไปเบิ่งผักสะแงงอยู่เบเกิดอยู่
ใช้ก็คือคนเอิญใช้แบบนี้จ้ะ ตากฝนมันแบบ
ย่าพายางไปเบิ่งอันผักสะแงงเด้อค่ะมองที่ปลูกไว้
โอ้บ่เห็นเงินน้ำท่วมบ่จ้ะ
น้ำท่วม น้ำท่วมเบิด
น้ำท่วมมันบ่ แนมไปบ่เห็น
ตัวใหญ่บ่เบะ
เหลือแล้ว
ยาพามาอาทิตย์ละเทือ
อืม มะเขือปลา
มาเบิ่งป่าว่าตัวใหญ่ขนาดใดฝนตกเบิ่งในน้ำเต็มเลย
เรื่องเสียงเนี่ย ปลาขาว
เห็นตัวมันอยู่ไปเดี๋ยวนี้
เห็นอยู่
ใส่ก็บ่เห็น น้ำมันขุ่นเนาะ ฝนตกน้ำได้ขุ่น
โอ้ตัวมันก็ได้ ทีนี้ท่านมาหวานอยู่แต่ว่ามันขึ้น
ตอดเลยเบ้
อืม
เมื่อนี้มานามาหาหน่อไม้ไปแกงเนาะค่ะ หาหน่อไม้ไปแกงแล้วก็เลยแวะมาให้อาหารปลา น้ำไหลแล้วแสดงว่าฝนตกแห้งเนี่ย ดอกแคก็จะได้กินแล้วนะคะ นี่ต้นดอกแค ยาพาไปสื่นส้มเขางามเพิ่นนะคะตอนนี้ ให้งามกับงามอยู่ให้บ่งามกับบ่งาม บรรยากาศอึมครึมนะคะ วันนี้นะคะฝนตกไปแล้วรอบนึงแล้ว เดี๋ยวไปหาหน่อไม้กันพี่น้อง หาหน่อไม้ไปแกงเที่ยง